ไหนมันก็ไหล
แดงเทาแพ้มา
ไหลเกือบ
แดงเทาแพ้ เค เค บี เค เค บี สาม เค เค บี ครับ
ไหลกี่คู่
เค เค บี ในเมืองโคราชครับ ใช่ครับ
เอาเลยหนึ่ง
แดงเทา
สอง
อะไรห้าคู่
จะห้าคู่เนี่ย
เอาละครับคู่นี้มันจะมีผลแล้วนะครับ แดงเทานี่เป็นนัดที่สองแล้วครับนัดแรกนี่พลาดท่าแพ้ เค เค บี มาครับฉะนั้นนี่นัดนี้ต้องชนะสถานเดียวไว้ก่อนครับ เพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบครับแดงเทาครับ แดงเทานี่ต้องชนะให้ได้ก่อนเลยครับ แต่เป็นนัดแรกของหนีจานมาแข่งครับ ดูการหนีอาจารย์มาแข่งนี่จะเป็นยังไงนะฮะ ชื่อทีมหนีจานมาแข่งครับแต่อาจารย์พามาแข่งนี่แหละครับปัญหา ใช่ครับหนีมาแล้วอาจารย์ตามมาเลยฮะ ข้างหลังบอกว่าพ่อมา เออข้างหลังก็ที่บอกว่าพ่อแหละพามาแข่งเลย เออ โอ้หนีจานมาแข่งครับ
อันนี้เวลายิงได้ต้องวันยาหันนะ
หนีจานมาแข่งนี่เป็นทีมของราชสีมาวิทยาลัยนะ ทีมงานราชสีมา โอ้ลีลาแล้ว โอ้ทีมแข่งแล้ว
ไม่ใช่ชุดลูกเสือ
เสือนะฮะที่ดูในออนไลน์ไม่ใช่ชุดลูกเสือนะ โอ้ยชุดแข่งครับออกแบบ
เวลายิงได้ต้องวันยาหัดไหม
มีแซวเลยว่าถ้าเข้าวันยาหัดแล้วลูก ย้ายถึงกันนั้นเลย
ให้เสียงกันด้วยนะให้เสียงกันด้วยนะ
เอาละครับมาแล้วตอนนี้สนุกแน่ครับนี่มีผลครับ ทุกอย่างถ้ามันมีผลครับมันจะดีครับ
ให้เสียงกันด้วยให้เสียงกันด้วย เซฟลูกอ่ะ
แหมขนาดเตะบอลออกไปอย่างนี้ยังทีขยับเทียนขนาดนี้แล้ว โอ้สุดยอดครับ ยังคงออนไลน์กันสดๆพร้อมกันสองช่องทางนะครับเฟซบุ๊กไลฟ์โอ้ยโอ้ยโอ้โห ยังไม่เข้าครับกรรมการบอกยังไม่เข้าครับ ทีมงานของแดงเทาเทาเทาแดงนี่ยังไงโอ้โหเข้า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 
หาแผงหาพื้นที่หาพื้นที่
ตอนนี้ ลุ้นกันแล้วนะครับ
หาพื้นที่หาพื้นที่
โอ้โห มาแล้วเป็นบอลของหนีจานมาแข่งครับ หนีจานมาแข่งพุ่งเข้าไปเข้ามือผู้รักษาประตูของแดงเทา มาต่อครับ ใช่ครับรูปร่างดีเลยครับ แดงเทานี่รูปร่างดีเลย แข่งขันกันแค่สิบห้านาทีนะครับฉะนั้นบริหารเรี่ยวแรงกันให้ดี
ท่าวงเวียนใหญ่
สิบห้านาทีครึ่งเดียวครับ ท่าพักแล้วนะฮะ ได้ไหมยิงมาได้ ยังเป็นบอลของหนีจารย์มาแข่ง แดงเทา แดงเทานี่จากขอนแก่นเลยนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ ผิดกขออภัยครับแต่ถ้าตามรายชื่อ ชุดแข่งนี่น่าจะขอนแก่นนะฮะ ขอนแก่นกับราชสีมา จัดไปครับขอนแก่นกับราชสีมาครับใครจะแข่งกว่ากัน โอ้โหราชสีมาแล้วโอ้โห จังหวะนี้บอลออกไปครับ โอ้โหตอนนี้มาแล้วครับตอนนี้ขอบคุณอะไรกันมาได้ครับตอนนี้ฮะ มีล้ำเลยใช่ไหมเมื่อกี้ มาได้ แดงเทาเปิดสายใจมาครับโอ้โหมาสองลูกล่างสุดยอดครับจังหวะนี้เสือเอาเลยครับโดนหลอกแล้วเตะทิ้งโอ้โหนี่ฮะ หลอกมาได้หนึ่งครับอีกหนึ่งโดนดักครับ ใช่ครับ แดงเทา แดงเทาแทงมาแล้วลูกลูกครับจังหวะนี้ ยิง ยิงโอ้โหแล้วยังไม่ยิงเลย เอาเลยแดงเทาขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับที่เราหมุนกองมาครับโอ้โห เอาแล้วมาแล้วแดงเทาครับ เอาแล้วครับหนีจารย์มาแข่งครับโดนหนึ่งลูกแล้วครับหนีจารย์มาแข่งนะ โอ้ อาจารย์ไม่ส่งแข่งครับพ่อส่งเองครับ เออ เอาละสิครับยังไง โยกมาแล้วโอ้โหข้ามหลังโอ้ระวัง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 
สูงเกินไป
เอาละครับนี่ฮะคุณยูนี่บอกว่าแดงเทาสู้สู้ลูก แดงเทาสู้สู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เป็นไปได้
เป็นไปได้ สองประตูต่อศูนย์ครับ
ถูกประตู ถูกประตูเข้า
เอาละสิครับโอ้กลายเป็นเรื่องเลยครับ เออ เอาละสิครับโอ้สองศูนย์ครับ
แดงเทามาดุครับ
เขาบอกว่าเมื่อเช้านี้นัดแรกครับผมยังไม่ตื่นกัน นัดนี้ผมตื่นแล้ว นัดนี้ผมตื่นแล้วครับ บอกว่าผู้จัดการทีมพากลับบ้านแต่ตีสองตีสามครับเลยยังไม่ฟื้น วันนี้นัดสองแล้วตอนนี้เปรี้ย
ปกติจะตื่นนอนประมาณห้าโมงเช้า
เออ ปกติตื่นห้าโมงเช้าใช่ไหม
เพนเพน พูดแบบโบราณเลย
เสาร์อาทิตย์นี่เด็กๆนี่จะไม่มีโปรแกรมแข่งนี่ระวังนะระวังอะไรวะ อะไรอ๋อเปลี่ยนผู้รักษาประตู
ดูเมื่อกี้ประตูเซอร์เองอ่ะถ้าประตูไม่จับอ่ะเข้า ใช่ปล่อย
ใส่
ใส่ถุงมือเลยเหรอเอาเลยนี่
เอาละครับมีการเปลี่ยนผู้รักษาประตูแล้วตอนนี้
อาจารย์จะต้องเอาไปเทส
โอ้
ปล่อย
มาเขาเปิด power play
ครับผม
ยกยาวๆมาของหนีจานมาแข่งครับติดเรื่องของแดงเทา แดงเทาหวดทีเดียวครับสองศูนย์จะเอาสกอร์อยู่ไหมแดงเทาเอาแล้วแดงเทาได้แดงเทาโอ้โหเหมือนจะเข้าร่างทองครับตอนนี้ครับแหม เมื่อเช้านี้ ไม่ใช่ฟอร์มนี้ครับ
ชนคานชนเสาครับแต่ตอนนี้ ตรงเป็นตุ้ม ตรงเป็นตุ้ม
โอ้ โอเคฮะยังได้อยู่มาครับแดงเทา แดงเทามาโอ้โหโดนเรื่องของหนีจานมาแข่งตามบอลได้ตามบอลได้โล่งแล้วจัดเลย เอาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองครับไล่ขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วสิครับ แดงเทาครับโอ้โหจังหวะไปเสียบอลตรงกลางทางแบบนี้ กลายเป็นแดงเทา อยู่ไกลแล้วอัดจังหวะนี้เข้า ไหวป่ะติดเพื่อนของหนีจานมาแข่ง เออ อีกทีมนี่สายนี้นี่ เค เค บี Academy นะฮะแข็งเปี้ยเลยฮะ จะบอกว่า เค เค บี Academy นี่แข็งเปี้ยเลยนะฮะคือแข่งนะฮะ ฉะนั้นหนีจานมาแข่งนี่ นัดนี้นี่ ต้องบอกว่า สู้กันทั้งสามทีมนี่ไม่มีใครยอมใครแน่ฮะ เออต้องเต็มที่ทุกนัดครับ
สิบ
แดงเทายกไปติดผู้เล่นของหนีจานเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เล่นเซฟโอ้โห ยิงเดียวไปแล้วครับแต่ทำบอลได้ครับเออเอาละสิครับ โอ้ หลุดไปขนาดนั้นแล้วเอาสิครับแดงเทาแดงเทายังนำอยู่สองหนึ่งแล้วโอ้โหยัง โอ้โหชาร์จ
เกือบโดน กลายเป็น
เป็นบอลของ แดงเทา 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 โอ้โหจังหวะนี้กลายเป็นบอลของหนีจานมาแข่งครับ หนีจานมาแข่ง โอ้โหครับนี่ฮะปิยายุทธบอกหนีจานมาแข่งสู้ๆเออ บอกว่าหนีจานมาแข่งสู้ๆแล้วจังหวะนี้ปั๊มปั๊มเฮ้ยเป็นเงิน เป็นเงิน โอ้ย โอ้โหเป็นไปได้จังหวะนี้ครับโอ้โห เออ มันไปเข้าขวาครับแล้วเตะวิ่งครับจังหวะนี้ครับ ได้ยังเป็นบอลของ แดงเทา
เข้าเข้าเข้า
แดงเทาบังไว้ทีหลังไปแล้วเบิ้ลหนีออกมาได้สวยครับทิ้งไว้ ยังได้อยู่ติดตามไปหาพื้นที่บ้าง ยิงไกลแล้วแม่ผู้เล่นของหนีการสกัดออกไปครับ
มันเล่นดี
โอ้โห
แค่ยังไง
เล่นดีครับแม่ เมื่อเมื่อเช้านี้เหมือนยังไม่ตื่นครับแดงเทาครับ <laughs> ฟอร์มนัดสองนี่จี๊ดจ๊าดเลยครับตอนนี้ เออ โอ้โหครับ
แต่ว่าไปพลาดเฉย
เอาละครับยกยาวมาครับติดผู้เล่นของหนีจาน
ตามเลยตามเลย
แดงเทา
ตาม
แดงเทา หนีจานเอาแล้วครับจังหวะนี้
เร็วหน่อย เร็วหน่อย
แดงเทาเตะทิ้งเข้าไปครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ
เร็วเวลา
เอาละ สิบห้านาทีเท่านั้นนะครึ่งเดียวเท่านั้นเวลามันไม่มากครับ ในรอบแบ่งกลุ่มนี้ ดูออกไป แล้วไม่ให้ออกด้วยครับเล่นต่อ เล่นต่อหักเข้ามา ยิงได้ไปต่อแล้วโดนหวดเลยครับแม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถ้าเล่นเร็วแล้ว
โอ้โหยาวยาวเข้าซองครับ
กลายเป็นล้อหล่น
เปิดยาวยาวมาเอาแล้วพี่ครับสองสองแต่ จังหวะนี้หนีการยกบอลมาเอาข้ามหนีจังหวะนี้ ยังแก้ตัวได้ครับ เออ นี่ฮะโอ้โหทุ่มเข้ามาหนีจาน โดนดัก ได้ครับ
ครับผมโอ้ขอบคุณครับ ไม่หยุดนะไม่หยุดนะ
เอาแล้วจังหวะครับแดงเทาแดงเทายกมา เอาแล้วไปเลยหนีจานหนีจานตั้งไว้ให้เตะวิ่งเตะวิ่งโอ้โห อย่างนี้ครับเตะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เกือบโดน
ย้อนสอนครับ
นี่ไม่เห็นเลย ประตูตั้งเตะเข้าประตู
โอ้โห เกือบโดนย้อนสอนครับ
ขยันหน่อยลูกขยันหน่อยขยันหน่อยไอ้ปัด
โอ้โห
โดนเลย แต่ถ้าไม่ปัด เข้าไปออก
ยกมาลงมงเช็ดแล้วเข้าทางหนีจาน แดงเทา หนีจาน ได้ ได้ ปั๊ม ปั๊มปั๊ม
แล้วแต่ เอ้ามีใครไปช่วยเลยโอ้
ปั๊ม ยังไงทีทีไว้กรรมการจ้องอยู่แล้วครับกรรมการจ้องอยู่แล้วแล้ว กรรมการให้เป็นบอลของแดงเทาครับ กรรมการให้เป็นบอลของแดงเทาโอ้โหไม่แน่นะครับแบบนี้ครับ ถ้าแดงเทา สมมตินะแดงเทาชนะมีสามคะแนนครับ
ยังไม่มีทีมไหน
หนีจานกับ เค เค บี นี่นัดสุดท้ายนี่ไฟแลบแน่นอนครับ เพราะว่าหนีจานนี่ ต้องชนะอย่างเดียวครับ เค เค บี ขอแค่ไม่แพ้ครับชนะนี่ไฟแลบแน่ครับถ้าสกอร์จบแบบนี้นะฮะ เออเพราะว่าต่างฝ่ายต่าง ยังไม่มีทีมไหนเข้ารอบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะหากสกอร์จบแบบนี้
ยังไม่จบ
เออ
ยังไม่จบ
เจ้าแล้วครับหนีจานหนีจานมา
ไม่จบ
หนีจานเลย ว่างออกมาครับแดงเทาแดงเทาแม่นมากแดงเทาเอาลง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 
จับบอล
แล้ว แล้วโอ้โห โดนโดน ฟาวครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ เป็นการกีดขวางการเล่นของผู้รักษาประตูฮะ หรือขวางการเล่นของผู้รักษาประตูแล้วจังหวะนี้แล้วปล่อยออกหลังเลยครับ เออ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของแดงเทา แดงเทาโอ้โหยาวอีกแล้วครับมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกที่สองเกือบมาครับ เออแล้วเตะแม่นด้วยครับผู้รักษาประตูของแดงเทา
ปกติปกติก็ศูนย์หน้าอยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะปกติก็มีศูนย์หน้าหรือเปล่าครับเออเปิดจากหน้าประตูนี่แม่นเหลือเกินครับ เอา เอา แล้วเล่นต่อไปลูกเล่นต่อไป
ว้าวว้าว
อย่าตัดสินใจเองอย่าตัดสินใจเองลูก
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย ตามหน่อยตามหน่อย
ระวังครับระวัง ระวัง เล่นต่อเล่นต่อ สู้ได้ ระวังระวัง แดงเทา เอา หนีจานหนีจานมาแข่งเข้าไป แดงเทาเที่ยวปั๊บ จังหวะช้าแล้วครับจังหวะช้าครับ เต็มๆครับแพทย์ประจำทีมครับแพทย์ประจำทีมของแดงเทาครับเชิญเลยครับ แพทย์ประจำทีมครับ
เหยียบเต็มแข้งอะจิ้มเลย จิ้มเลย จิ้มเหยียบอ่ะ เหมือนมันงอนั่นอ่ะ มันขางอเลย
จังหวะนี้บอลมันเข้าทางนี้อยู่แต่ว่ามันอะไร
เวลานะประตู มีโอกาสยิงเข้า
ได้
<laughs>
วิธีอันตราย
สตาร์ทเก่าเออสตาร์ทแข้งเก่าไม่อยู่
ยกมาระหว่างนี้ครับ หนีจานมาแข่งจิ้มออกมาโดนผู้เล่นของแดงเทาเข้ามาประกบไว้เหมือนกันครับ แดงเทาจะเอาอยู่ไหมครับกับช่วงเวลาที่เหลือครับ เหลือไม่เยอะแล้วครับเวลาครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยครับโรงเรียนด่านขุนทด X กิตดาแลนด์พบกับโรงเรียนด่านเกวียนวิทยาครับคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ โรงเรียนด่านขุนทด X กิตดาแลนด์พบกับโรงเรียนด่านเกวียนวิทยาครับเตรียมความพร้อมเลยครับคู่ต่อไป มาได้ หัก แล้ว หวดขึ้นมาครับเอาดีครับ หลุดไหมหลุดไหมเฮ้ยหลุดมีหลุดเอาแม่ดูเสียบอลตรงกลางสนามแบบนี้ คืนหลังแล้วเฮ้ยเอาทันแน่ กรรมการให้เป็นบอลทุ่มของหนีจานมาแข่งครับ
ไปหน้าประตูเลย
เวลาลดน้อยถอยลงไปเต็มที่แล้วตอนนี้เอาอยู่ไหมครับแดงเทา แดงเทาหวดขึ้นมาก่อนครับ เวลาเนี่ยโอ้โหผู้ฝึกสอนของแดงเทาตอนนี้ดูเวลาทีๆแล้วตอนนี้ ดูเวลาทีๆแล้วแล้ว แล้ว นี่แล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับกลายเป็นแดงเทาครับเอาชนะหนีจานมาแข่งไปได้หนึ่งเอ้ยสองประตูต่อหนึ่งครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับโอ้สนุกแน่ครับคู่นี้ครับ คู่นี้นี่ไอ้สายนี้ครับคู่ต่อไป